น้ำมันออก นี่เป็นยุคใหม่
ตัวใต้นะครับ ครับตัวนี้ มีการทำพิกัดรอบแปลงมีหมู่รอบแปลง อ่ามีทิศทางลมทิศทางแดดทิศทางอะไรต่างๆคือไม่ใช่ว่าคือปลูกก็มาปลูกเฉยๆนะโครงการรักษ์พันธุ์พืชมันจะมีกระบวนการมีที่มาที่ไป เรื่องดินเรื่องอะไรต่างๆก็ต้องมีการเก็บข้อมูลเรื่องดินเรื่องอะไรต่างๆด้วย
ค่ะตอนนี้ยังติดเรื่องดินสภาพ
ก็อย่างนี้เราไปเจอต้นอะไรใหญ่ๆใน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 กิจกรรมการสำรวจ
มีแต่เนี่ยกำลังรอเมล็ดที่ที่บางต้นเราไม่รู้จักชื่อเลย
กิจกรรมนั้นอ่ะ อ่าไปเจอ อ่า
แล้วมันเป็นต้นน่าจะเก่าแก่ค่ะ
ไปดู
ภายหลังจากที่เราศึกษาดูงานแปลงพื้นที่ปลูกรักษาทรัพยากรท้องถิ่นในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแล้ว เราเดินทางต่อไป โดยทางเรือเพื่อไปยังพื้นที่ปกปักรักษาทรัพยากรท้องถิ่นต่อไปครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านไปที่แปลงอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับเป็นแปลงปกปักรักษา อนุรักษ์พันธุกรรมพืชท้องถิ่นครับแต่ว่าการไปนั้นค่อนข้างจะลำบากก็คือต้อง นั่งเรือไปแล้วข้ามไปตรงเกาะตรงกลางของแม่น้ำปิงครับเราไปดูกัน ไป นี่โชเฟอร์ นี่สมาชิก
ใช้เวลาพอสมควร
นะครับกรรมการ นี่อาจารย์ครับอาจารย์ก็ เป็นที่ปรึกษาโครงการอยู่ ของเทศบาลตำบลบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ เป็นการเดินทางที่ ได้บรรยากาศมากครับ ไม่ได้นั่งเรืออย่างนี้มานานแล้ว นี่คนทำงานอย่างนั้นนะครับ
น่าจะใช้เวลาถึงสามชั่วโมง
<laughs> บรรยากาศดีมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับ
สุดยอดอ่ะสุดยอด
วันนี้
แม่น้ำโขง
เหมือนน้ำเหมือนล่องแม่น้ำโขงแต่จริงเป็นแม่น้ำปิง
แม่น้ำปิงครับ
อย่างนี้น้องที่มาด้วยนะครับน้องชื่ออะไรครับ
ค่ะชื่อนางสาวชุลีรัตน์นามปานค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ในการประสานงานกับโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชค่ะ
พูดเลยวันนี้ชื่ออะไรบอกชื่อแล้วทำหน้าที่
จันทาผลภักดีค่ะ
อ่า
มาช่วยสนับสนุนด้านให้ความรู้ทางด้านโครงการพระราชดำริค่ะ
โอเค อ้าวของน้องทำหน้าที่อะไรตำแหน่งอะไรชื่อ
ค่ะสาวิตรีนาคทวีค่ะนักวิชาการสิ่งแวดล้อมปฏิบัติการค่ะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ก็วันนี้มาศึกษาดูรูปแบบการจัดทำโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะเพื่อเป็นแนวทางของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะในการจัดทำฐานทรัพยากรท้องถิ่นค่ะ
ของอาจารย์ทำหน้าที่อะไรครับ
ก็ผมก็เป็นที่ปรึกษา นะครับให้คำแนะนำแล้วก็สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของโครงการของสมเด็จพระเทพเนี่ยนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่าภาคภูมิใจ นะที่ท้องถิ่นเราจะได้มีสิ่งที่ดีๆไว้นะครับ
ครับ มาถ่ายรูปมาดูงานครับมาเรียนรู้ด้วยครับ ครับผม
สะพานที่เคยข้ามมาเกาะได้เสียหายเราจึงต้องเดินทางแบบนี้นะครับมาด้วยกันทางเรือครับ
สวัสดีค่ะ น้ำมัน
โอ้โห มาถึงเกาะแล้ว ร่มรื่นเย็นร่มรื่นมากเลยครับดูดูความอุดมสมบูรณ์ของ พันธุ์พืชบนเกาะ มีความหลากหลายทางชีวภาพอย่างมากทีเดียวครับ สวยมากๆเนี่ยครับเจ้าหน้าที่เรามาแล้วโอ้โหสวยจริงๆครับ วิวสวยมาก แล้วก็เย็น เนี่ยฮะ จะให้ดูรอบๆนะครับ พื้นที่สวยงามครับ
หัวเกาะหัวเกาะมาก่อนก็คือ
ต้นไม้ใหญ่มากๆ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่อะไรครับ
พื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่เกาะกลางแม่น้ำปิงซึ่งเป็น พื้นที่ถ้าว่ากันตามกฎหมายป่าไม้ถือว่าเป็นพื้นที่ป่าตามมาตราสี่พรบป่าไม้พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ครับ
อือฮึ แล้ว พื้นที่เอามาใช้ประโยชน์อะไรครับตอนนี้
ตอนนี้คือทางเทศบาลตำบลบรรพตพิสัยเนี่ย ได้ยื่นขออนุญาตต่อกรมป่าไม้เพื่อ มาทำเป็นแปลงปกปักทรัพยากรตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอพสทครับผม
อืม
ก็ลักษณะก็จะเป็นพื้นที่ที่มีสภาพเป็นป่าธรรมชาติ
ครับ
ไม่มีไม่มีใครเข้ามาถือครองในบริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นสภาพที่ เป็นยังมีลักษณะเป็นป่าที่อยู่ตามที่ที่อยู่ในพื้นที่ชื้นนะครับอยู่ในพื้นที่ชื้นเพราะว่าล้อมรอบโดยโดยแม่น้ำปิงนะครับก็จะมีระบบนิเวศที่เป็นสภาพป่า ครับค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์พอสมควรครับมีความหลากหลายทางชีวภาพเป็นแหล่งสัตว์ป่าพวกนกพวกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับยังมีสัตว์เล็กๆอยู่เยอะแยะแล้วก็ เท่าที่เคยสำรวจร่วมกับเจ้าที่ของเทศบาลก็พบว่า ค่อนข้างจะมีพันธุ์พืช ที่หลากหลายอยู่พอสมควรครับผม ก็ก็เหมาะที่จะจะใช้เป็นสำหรับพื้นที่ปกปัก เป็นพื้นที่แปลงปกปักตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเพื่อจะมีการ ให้มีการทำการศึกษานะครับต่อไปก็เมื่อมีการศึกษาได้ข้อมูลข้อมูลต่างๆแล้วพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ได้อย่างดี
อืม
ครับ
ครับ ในฐานะผู้ปฏิบัติงานได้ทำอะไรกับพื้นที่อนุรักษ์นี้บ้างครับ
ค่ะพื้นที่ตรงนี้นะคะเราก็จะมีการปักหมุดหลักพื้นที่ที่จะเราจะใช้ในทั้งหมดประมาณ ยี่สิบหก ไร่กว่าๆนะคะในพื้นที่นี้แล้วก็เดิมดำเนินการสำรวจพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์และชีวภาพอื่นๆที่อยู่บนบนพื้นที่ปกปักของเรานะคะโดยมีการ มาสำรวจแต่ละชนิดพืชแต่ละชนิดแล้วก็สัตว์แต่ละชนิดว่ามีอะไรบ้างแล้วก็รวมทั้งชีวภาพเห็ดรามอสไลเคนต่างๆค่ะซึ่งตอนนี้วันนี้เราได้มาทำการติดรหัสพันไม้แล้วนะคะบนพื้นที่ค่ะ
เดี๋ยวครับเกาะนี้ใช้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
กิจกรรมก็มาทำเป็นป่าปกปักนะฮะแล้วก็หาพันธุ์พืช ที่หาดูยากบ้าง เอามาปลูกเพื่อจะให้เยาวชนนะฮะเข้ามาศึกษา เป็นแหล่งเรียนรู้ที่นี่นะครับ ที่ของอำเภอบรรพตพิสัยนะครับ
ครับ
ก็จะ หาพันธุ์ไม้ที่ แปลกๆนะครับแล้วก็ ที่หาดูยากในท้องถิ่นก็จะพยายามเอามา ปลูกที่นี่นะครับเพราะที่นี่ มันเป็นที่ร่มเย็นนะครับ แล้วต่อไปจะได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของ ชาวบรรพตต่อไปครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ